การที่ผู้ประกอบการหันมาสร้างหลักสูตรการศึกษาของตัวเอง ถือว่าเป็นการปรับตัวให้การเรียนมีทักษะนำไปใช้งานได้จริง ท่ามกลางการเรียนการสอนที่มีอยู่ได้จริงหรือไม่นะครับ ติดตามจากรายงานทีมข่าวพลเมืองครับ
หลังจบมัธยมศึกษาปีที่ หก ธีรพัฒน์ตัดสินใจเดินหน้าเข้าโรงงานอุตสาหกรรมการพิมพ์ในจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้ เพราะทั้งอยากเรียนไปพร้อมกับการทำงาน และมีเงินเดือนไปด้วย
ตอนแรกผมจะเข้าเรียนที่ปริญญาตรีเป็นแบบปกติทั่วไป แต่พอดีว่าผมมาเจอที่นี่ครับ ก็แบบ ทางนั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์ผมด้วย แต่ทางเนี้ย เหมือนแบบตอบโจทย์ผมมากกว่า ได้ทั้งประสบการณ์ การทำงานจริง ลงมือปฏิบัติจริง ได้เงินเดือน คือไม่ใช่ไปนั่งจดในห้องอย่างเดียว มันเป็นการศึกษาที่เก่าไปแล้วครับผมว่า
โครงการทวิภาคีคือความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการและสถาบันการศึกษาที่มีความต้องการสร้างบุคลากรที่เป็นงาน โดยเฉพาะในสาขาวิชาชีพที่ขาดแคลนอย่างโรงงานอุตสาหกรรมการพิมพ์แห่งนี้ ขาดแคลนช่างพิมพ์ จึงเปิดโรงงานให้ทุนผู้สนใจมาเรียนและทำงานไปพร้อมๆกัน ขณะที่สถาบันการศึกษาได้ออกแบบหลักสูตรที่สอดคล้อง และมีอาจารย์มาสอนในสถานประกอบการ
อย่างเช่นที่ผมกำลังรับผิดชอบบรรยายอยู่นี่ก็คือวิชาทักษะภาษาไทยเพื่ออาชีพ เราไม่สามารถเอาเนื้อหาทั้งหมดมาให้เหมือนกับนักศึกษาที่วิทยาลัยซึ่งเขาเรียนตรงนู้นโดยตรง แต่เราจะมาวิเคราะห์ว่านักศึกษาที่อยู่ที่นี่ต้องใช้คอนเทนต์ใช้เนื้อหาอะไรบ้างในการทำงาน เช่นเรื่องของการเขียนจดหมาย เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการพูด หรือแม้กระทั่งเรื่องของการฝึกเขียนโครงการระหว่างวันนี้ เพราะฉะนั้นเวลาสอนให้ลงปฏิบัติเลย เพราะเราเน้นทักษะเน้น skill เรื่องของการปฏิบัติ
เกดคิดว่าแบบนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันตอบโจทย์ค่ะ คือหนึ่งเรามีงานทำเราได้เรียน ถ้าสมมติเพื่อนไปเรียนมหาลัยใช่ป่ะคะ เพื่อนเรียนจบเพื่อนก็ต้องไปนั่งหางานทำไปสมัครงานที่นู่นที่นี่ที่นั่น แต่ถ้าสมมติที่นี่เราเรียนที่นี่เราทำงานที่นี่ค่ะ ก็คือไม่ต้องไปนั่งหางานทำ
การปรับตัวของผู้ประกอบการและสถาบันการศึกษาด้วยการจัดการศึกษารูปแบบใหม่ เป็นหนทางหนึ่งที่สร้างคนที่เป็นงาน และให้เกิดรูปธรรมของการศึกษาที่ตอบโจทย์ชีวิตและตลาดแรงงาน ในความเป็นจริงของสังคมปัจจุบัน ทีมข่าวพลเมืองรายงาน